แต่แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้หลักๆตามกระแสข่าวณปัจจุบันนะคุณผู้ชมยังไม่ได้บอกว่าวัดไหนแต่ต้องบอกว่าเป็นวัดดังย่านปทุมเนี่ยหลักๆเนี่ยตามกราฟิกตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการก็แน่นอนว่าเรื่องดังก็คือสีกาเยอรมัน ที่ดินสองห้าห้าหกถึงสองห้าห้าเก้า รวมถึงประเด็นที่โลกโซเชียลมีการเปิดเผยเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเส้นเงินจากรถหรูรวมถึงยอดกฐินที่อาจจะมีความปกติเนี่ยหรือไม่
คือเรื่อง เงินวัดที่ถูกโอนไปให้คนหลายคน แล้วสุดท้ายเนี่ยมันกลายไปเป็นทรัพย์สินอย่างรถหรู
อืม
ใช่ไหมครับกลายเป็นรถหรูคือรถเบนซ์แล้วอาจจะไม่ใช่แค่คันเดียวด้วย
อืม
อ่าต้องบอกแบบนี้ก่อนอาจจะไม่ใช่แค่คันเดียวด้วยอันนี้ก็ต้องชี้แจง
สืบเสาะเจาะข่าวฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังตามกันต่อสำหรับประเด็นวัดดังย่านปทุมธานีนะคุณผู้ชมหรือว่าวัดนาป่าพงแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมันมีข้อมูลจากฝั่งทนายอนันต์ชัยที่มีการเดินทางเนี่ยที่ไปที่บกปปปนะคุณผู้ชมมีการไปยื่นหลักฐานเนี่ยเพิ่มเติมด้วยซึ่งมันมีข้อมูลที่น่าสนใจกับเรื่องราวเส้นเงินการรับบริจาคในปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เนี่ยคุณผู้ชมว่าในช่วงนั้นเนี่ยที่มีการรับบริจาคของทางวัดนะคุณผู้ชมปรากฏว่าไม่มีเงินสิบสองล้านของสีกาที่เยอรมันเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรามาลงรายละเอียดกันแต่อยากจะไปเริ่มอย่างนี้อยากจะไปเริ่มที่บิ๊กเต่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องแยกกันแบบนี้ว่ากลุ่มมูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ย น้องอามคือน่าจะไปโฟกัสที่เรื่องของสีกาเยอรมัน แต่กับตำรวจวันนี้บิ๊กเต่าเมื่อวานก็พูดแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้บิ๊กเต่ามีการพูดถึงเรื่องที่ดินในปีสองห้าห้าหกกับสองห้าห้าเก้าที่ผ่านมาแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้บิ๊กเต่าเนี่ยบอกแบบนี้ว่า จากกรณีนะคุณผู้ชมเริ่มที่สีกาจากประเทศเยอรมันเนี่ย ส่งทีมทนายความเข้ามาร้องเรียนเนี่ยกับบกปปปให้ตรวจสอบวัดดังเนี่ยคือคือย่านปทุมธานี ในฐานความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งสี่เจ็ดเรื่องนี้พนักงานสอบสวนได้มีการส่งสำนวนเนี่ยคดีไปที่ปปชแต่ตำรวจก็ยังมีอำนาจในการสืบสวนอยู่ในส่วนกรณีกองบังคับการปราบปรามเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้มีการรับข้อร้องเรียนเนี่ยในการตรวจสอบเส้นเงินของวัดตั้งแต่ปีสองห้าห้าหกจนไปถึงสองห้าห้าเก้ามีการตรวจสอบในหลายประเด็นแต่ขอสงวนไว้ก่อนไม่สามารถเปิดเผยได้แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงและเงินซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยคุณผู้ชมประมาณห้าร้อยล้านส่วนข้อมูลเนี่ยหรือหลักฐานที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยคุณผู้ชมนำมาให้กับบิ๊กเต่ายังมีบางส่วนที่มีการโต้แย้งเนี่ยกันไปมาแต่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ทนายของสีกาเนี่ยเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เป็นเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดและหลักฐานการคืนเงินของผู้เสียหายแต่ในเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมทางวัดนะฮะ ยังไม่มีการประสานเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลส่วนข้อมูลที่ทางทีมทนายความเนี่ยของวัดออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องเงินตั้งมูลนิธิในประเทศเยอรมันซึ่งเป็นคนละส่วนของการตรวจสอบอ่ะอันนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะกับสิ่งที่บิ๊กเต่าได้มีการอัปเดตจากวันที่ทางวัดนาป่าพงได้มีการแต่งตั้งเนี่ยทนายออกมาชี้แจงคุณผู้ชมตรงนี้ทางตำรวจมองว่าอยู่คนละส่วนและกำลังตรวจสอบ
อ่า เรามีอำนาจสืบสวนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุดชุดทำงานก็มีอำนาจสืบสวน สอบสวน ในในเรื่องที่เอามาให้นะครับถึงแม้คดี ยังอยู่ที่ปปช.ก็แล้วแต่เรายังมีอำนาจสืบสวนอยู่นะครับ
เรื่องที่ว่ากองปราบดำเนินการตั้งแต่ปีห้าหกถึงห้าเก้าตอนนี้เป็นการตรวจสอบเรื่องอะไร
ก็เป็นเรื่องที่มีข้อมูลเกี่ยวกับวัดนาป่าพงแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลหลายเรื่องที่เรายังไม่ขอเปิดเผยนะครับแล้วก็กองปราบกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
เป็นเรื่องแบบแพทเทิร์นเดิมๆนะครับเรื่องเงินเรื่องสีกา
ครับก็เป็นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดนะครับเรื่อง เงินบริจาคเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเรื่อง ผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมไหนๆบิ๊กเต่าก็มีการพูดถึงเรื่องเส้นเงินที่เกิดขึ้นว่า มันจะไปที่เรื่องใดบ้างต้องบอกว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่เปิดเผยข้อมูลแต่แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้หลักๆตามกระแสข่าวณปัจจุบันนะคุณผู้ชมยังไม่ได้บอกว่าวัดไหนแต่ต้องบอกว่าเป็นวัดดังย่านปทุมเนี่ยหลักๆเนี่ยตามกราฟิกตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการก็แน่นอนว่าเรื่องดังก็คือสีกาเยอรมัน ที่ดินสองห้าห้าหกถึงสองห้าห้าเก้า รวมถึงประเด็นที่โลกโซเชียลมีการเปิดเผยเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเส้นเงินจากรถหรูรวมถึงยอดกฐินที่อาจจะมีความปกติเนี่ยหรือไม่หลักๆน่าจะเป็นสี่เส้นเงินนี้น้องอาร์มและทีนี้ไปกันต่อก็คือทนายอนันต์ชัยใช่ไหมน้องอาร์ม
อืม ครับ คือเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ตัวของทนายอนันต์ชัย ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยก็นำเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปร้องเรียน
อืม
ให้ตรวจสอบย้อนหลัง โดยเฉพาะเรื่องเอ่อการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของ วัดนาป่าพงที่ปทุมธานี
อืม
นะคือให้ตรวจสอบย้อนหลังไป หลังจากที่ไปพบความผิดปกติว่าไอ้เงิน สิบสองจุดสอง ล้านเนี่ย มันไม่ปรากฏอยู่ในข้อมูลนะ หลักๆก็คือทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับก็มีการให้ข้อมูลบอกว่าเอกสารและข้อมูลที่นำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ต้องการจะให้ตรวจสอบว่าวัดดังกล่าวเนี่ยนำเงินบริจาคไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็มีการใช้ผิดวัตถุประสงค์ไหม ซึ่งบัญชีรายรับรายจ่ายที่ทางวัดได้มีการยื่นต่อสำนักพุทธจังหวัดปทุมธานี ในช่วงเดือนตุลาคมปีห้าเออปีห้าสิบ
อืม
ถึง หกสิบนะครับถึงสามสิบมิถุนายน
หกหนึ่งอืม
หกหนึ่ง ไม่มีจำนวนเงิน สิบสองจุดสอง ล้านบาทอยู่ในบัญชีรายรับรายจ่ายรวมทั้งให้ตรวจสอบย้อนหลังถึงที่มาที่ไปของทรัพย์สินต่างๆภายในวัด ส่วนทางด้านสีกาคู่กรณี ถ้าหากจะต้องดำเนินคดีทางด้านคุณยุก็คือสีกาที่เยอรมันเนี่ยก็มีการแจ้งว่ายินดีและก็พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่า
อืม
จะกันเธอไว้เป็นพยานหรือไม่ อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับลองฟังเสียงทนายอนันต์ชัยครับ
ตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับเงินของวัดที่อย่างที่ผมบอกไง มันจะผิด หรือไม่ผิดมันอยู่ที่ได้มีการจัดทำบัญชี เอาเงินเข้าบัญชีวัดแล้วหรือยังมีการเบิกถอนมาอย่างถูกต้องหรือยังนะครับและที่สำคัญเนี่ยเงินนั้นเนี่ยได้ใช้ตามวัตถุประสงค์ตามกฎกระทรวงปีหนึ่งหนึ่งข้อห้า วรรคสองหรือไม่เพราะฉะนั้นทาง ที่ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยจะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปเราก็อยากจะบอกนะครับว่า มูลที่ทนายกองธรรมไม่ได้เป็นพระเอกนะครับพระเอกที่แท้จริงก็คือตำรวจนะเราไม่มีเครื่องมือเราเป็นแค่เพียงผู้นำสารพยานหลักฐานให้กับตำรวจเท่าที่เรามีวันนี้เราจึงได้มอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนที่เงินสิบสองล้านสองแสนเกินไป สามหมื่น ด้วย ที่เรามีการจ่ายให้กับทางพระ และก็มูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการดีแคลร์จากหน่วยงานของรัฐเรียบร้อยที่ประเทศเยอรมันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยไหนๆก็เราก็มายื่นหนังสือร้องเรียนเราก็เลย มีหนังสือร้องเรียนให้ตรวจสอบนะครับ วัดดังเมืองปทุมนะครับ ในเกี่ยวกับกิจการการใช้เงินทั้งหมดรวมถึงเกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิดทั้งหมด ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรในการตรวจในการดำเนินการเกี่ยวกับเงินบริจาคของวัดได้มีการเบิกจ่ายกันถูกต้องหรือไม่อย่างไร
นี่ครับก็เป็นการไป ร้องเรียนเฉยๆนะครับแล้วก็เอาเอกสารไปให้เพิ่มเติมซึ่ง
อืม
บิ๊กเต่าก็บอกว่ามีอำนาจนะครับในการที่จะสืบสวนสอบสวนอยู่แม้ว่าจะส่งเออข้อมูลสำนวนเนี่ยไปให้ปปชเนี่ยพิจารณาแล้วแต่เดี๋ยวก็คงต้องดูโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นเงิน
อืม
แล้วก็เรื่องผู้หญิงด้วยนะครับที่กำลังที่จะตรวจสอบว่า จริงเท็จอะไรยังไงนะแล้วก็ทางวัดเองก็ยังไม่ได้มีการประสานเจ้าที่มาคือทุกคนก็ทราบไปแหละว่าคือตัวของวัดนาป่าพงแล้วก็ตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอนะครับให้ทางวัดเนี่ยชี้แจงนะเพราะว่าทนายความที่ชี้แจงประเด็นนี้ไปเนี่ยก็
อืม อืม
แค่ส่วนเดียวเท่านั้น
อืม
คือทั้งเรื่องของเส้นเงินเรื่องของการยักยอกเงินฟอกเงินที่เยอรมันก็ดีแคร์ไปแค่บางส่วนแต่อีกหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังคงไม่ได้มีการชี้แจง
อืม อืม
นะครับก็ยังคงรอแล้วก็หลายคนก็รอให้พระอาจารย์เนี่ยหรือพระคึกฤทธิ์เนี่ยออกมาชี้แจงด้วยตนเองจะดีที่สุด
อืม
นะโดยเฉพาะเรื่องสีกาแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองครับ
อืมอืมอ่ะคุณผู้ชมทีนี้ไหนๆก็ทนายอนันต์ชัยมีการเดินทางไปที่กองปราบแล้วน้องอาร์ม อยากจะพาไปดูเอกสารที่มีช่วงหนึ่งที่น้องอาร์มบอกไปก็คือช่วง บัญชีรายรับรายจ่ายของทางวัดนะคุณผู้ชมแน่นอนว่า เวลาวัดเนี่ยมีเงินกฐินเข้ามามีเงินอะไรเข้ามาแน่นอนว่าต้องมีการรายงานหรือทำเอกสารเนี่ยส่งตรงไปที่สำนักพุทธของจังหวัดนั้นๆทีนี้คุณผู้ชม ไปดูเอกสารที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีการเปิดเผยไปนะต้องบอกว่าตัวเนี้ย มันก็เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งแน่นอนว่าค่านู่นค่านี่คือสัพเพเหระเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่เราไปดูเนี่ยก็คือรวมทั้งสิ้น รวมทั้งสิ้นของปีหกสิบกับหกสิบเอ็ดเนี่ย จะรวมแล้วทั้งหมดก็คือ สิบสองล้านหกหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก บาทซึ่งทีนี้ ย้อนกลับไปที่หลักฐานอีกตัวหนึ่งที่ทนายอนันต์ชัยมีการมอบปรากฏว่าเงินตัวนี้เนี่ยน้องอาร์มที่มีการโอนไปที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ก็คือ สิบสองล้าน สองแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทและอีก เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สตางค์เนี่ยคุณผู้ชม ทั้งหมดแล้วเนี่ยเสร็จสิ้นพอมันมาลงแล้วเนี่ยมาเทียบกันเนี่ยคุณผู้ชม เงินมันต่างกันซึ่งทนายอนันต์ชัยก็มีการตั้งข้อสังเกตมีมีการตั้งเหตุผลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า ทำไมเงินบริจาคก้อนนี้ ถึงไม่อยู่ในบัญชีรายรับรายจ่าย ของทางวัดอันนี้คือสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีการ ตั้งธงไว้นั่นเองคุณผู้ชมเพียงแค่
อืม
ขยายเพิ่มเติมให้ฟังกันนั่นเองน้องอามอีกเรื่องนึง
อืม
น้องอามมีเรื่องเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมเนี่ยเรื่องนี้
คืออันนี้ก็น่าจะเป็นการชี้แจงวันนี้ของ พระคึกฤทธิ์นะครับที่ได้มีการพูดผ่านไลฟ์สด
อ่า
ของทางเพจพุทธวจนะเดี่ยว ก็คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพระอาจารย์นะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยมันก็ส่วนมากข้อมูลจะออกมาจากฝั่งเดียว
อืม
นะเพราะว่าทางพระอาจารย์เนี่ย ยังไม่ชี้แจงนะทางวัดก็ยังไม่ชี้แจงมีเพียงแค่เรื่องที่ผมบอกคือทนายความคือเรื่องที่เกิดขึ้นที่เยอรมัน
เยอรมันอืม
ปรากฏว่าวันนี้นะครับก็ได้มีการพูดถึง เรื่องค่าธรรมเนียมวีซ่าที่ไม่ชอบมาพากล พระคึกฤทธิ์เนี่ยมีการเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมวีซ่าจริงที่อยู่ในหลักพันบาท บอกว่าน่าจะประมาณหลักพันนะแต่ก็ถูกเรียกเก็บเงิน
อืม
จากผู้ดำเนินการทำวีซ่าเนี่ยสูงถึง เก้าแสน บาท และก็สูงไปถึง สองจุดห้า ล้าน ซึ่งตัวของ พระคึกฤทธิ์ก็พยายามจะตั้งคำถามถึงความยุติธรรมว่ามันยังไงรวมไปถึงมีการพูดถึงการซื้อที่ดินหลายแปลงในภาคอีสาน
อ่า
และการแจกจ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านโดยมีข้อบ่งชี้ว่าการได้มาซึ่งที่ดินและเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยอาจไม่ชอบธรรมนะ อีกประเด็นหนึ่งคือ เอกสารคือตัวของพระคึกฤทธิ์เนี่ยบอกว่ามีเอกสารพร้อมแต่ในฐานะที่ตนเองเป็นพระแล้วก็วัดเนี่ยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้มาก แล้วก็เหมือนถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวด้วย นะ ยังเสนอให้มีการตรวจสอบทรัพย์สิน ของผู้ที่ร้องเรียนโดยเฉพาะที่ดินหลายแปลงที่ได้มาในช่วงเวลาที่มีปัญหาซึ่ง ผู้ตรวจสอบยังไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้
อืม
แล้วก็การปกปิดบัญชีด้วยการปกปิดข้อมูลบัญชีโดยให้ข้อมูลหยุดอยู่แค่ พระอาจารย์และไม่เปิดเผยเส้นทางการเงินทั้งหมด ซึ่ง พระคึกฤทธิ์เนี่ยมีการบ่งชี้ว่าอาจจะเป็นเจตนาที่ไม่โปร่งใสหรือเปล่านี่นะก็เป็นการพูดในไลฟ์สดของ เพจพุทธวจนะเรียว
อืม
นะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าคือการที่นั่งคุยกับลูกศิษย์ มันก็คงไม่ชัดเจนเท่ากับการเปิดให้สาธารณชนหรือสื่อมวลชนเนี่ย
อืม
ได้ซักถามเพื่อความชัดเจนต่อสังคมและต่อ ความเป็นธรรมในตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์และวัดนาป่าพงเองด้วย
อืม
นอกจากนี้เนี่ย มันยังมีเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่ที่พี่พุทธเนี่ยเปิดในรายการ Phutta Talk ไป คือเรื่อง เงินวัดที่ถูกโอนไปให้คนหลายคน แล้วสุดท้ายเนี่ยมันกลายไปเป็นทรัพย์สินอย่างรถหรู
อืม
ใช่ไหมครับกลายเป็นรถหรูคือรถเบนซ์ แล้วอาจจะไม่ใช่แค่คันเดียวด้วย
อืม
อ่าต้องบอกแบบนี้ก่อนอาจจะไม่ใช่แค่คันเดียวด้วยอันนี้ก็ต้องชี้แจง นี่ยังไม่พูดรวมไปถึง เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่กำลังลือกันอ่ากำลังลือกันนะแต่อาจจะไม่ใช่วัดนาป่าพงนะครับ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่แหละคิดว่าไม่ใช่นะ
อาจจะไม่ใช่วัดนาป่าพงเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยเขากำลังล็อกเป้าไว้หลายวัด
อืม
พระหลายรูปที่กำลังถูกตรวจสอบวัดหลายวัดที่กำลังถูก ตรวจสอบเหมือนกัน เรื่องของเงินกฐิน
อืม
อ่าเรื่องของเงินกฐินที่มันพบว่า ในจำนวนประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ย เงินกฐินเนี่ย ปกติมันก็ต้องอยู่กับวัด
อืม
แต่มันมีการเหมือนโอนเข้าไปหาบุคคล สามถึงสี่ คน เป็นระยะเวลาติดกันเนี่ยประมาณสามปีซ้อน และเป็นเงินหลักล้าน ซึ่ง วัดวัดเนี้ย นะที่เขาลือกันอยู่เนี่ย ก็จะต้องตอบว่าทำไมถึงมีการโอนแล้วเป็นตัวเลขที่ ซ้ำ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 สมมุติสามล้านเนี่ยก็โอนไปหา A สามล้านไปหา B สามล้านไปหา C สามล้าน
คือเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
อืม
ประมาณสามปีติดติดกันแล้วก็เป็นช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิก เป็นช่วงที่มีงานกฐิน
อืม
อ่าเป็นช่วงที่มีงานกฐินนะครับคำถามคือ เงินกฐินก็คือเงินวัดเงินวัดก็คือศาสนสมบัติ
อืม
มันทำได้ไหม การที่โอนเงินวัดเข้าไปหาบุคคลคนหนึ่ง บุคคลคนหนึ่งโอนมาให้คนหนึ่ง
อืม
แล้วโอนไปซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ เป็นปกติธุระเลยเออต้องบอกแบบนี้คือทำแบบนี้วนนะไม่ได้วัดไหนนะครับไม่ได้บอกนะเอาเป็นว่าตอนนี้มันมีประเด็นอยู่คือวัดวัดหนึ่งที่ กำลังโดน
อืม
ตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วเรื่องรถอีกใช่ไหมล่ะอ่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากัน
อืมรถ รถหรูนี่เป็นคลัง อาจจะไม่ใช่คันเดียวด้วยนะ
ต้องไปว่ากันครับอืม
อืม
ส่วน การตรวจสอบเห็นว่ามีรายงานข่าวนะครับคือการตรวจสอบทางคณะสงฆ์คือแน่นอนว่าทางโลกทางโลกเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจ
อืม
เขาดำเนินการไปทนายความเขาชี้แจงไปแต่ในอีกทางหนึ่งคือทางพระธรรมวินัยเนี่ยนะทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าตรวจสอบนะน่าจะประมาณวันที่ สิบห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
สิบหกนะ
อ่าประมาณ สิบห้า สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละไม่กี่วันเนี้ย
อืม
ก็ได้มีการเรียก ตัวของพระคึกฤทธิ์เนี่ย มา สอบสวน
อืม
เรื่องสีกาที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลต่างๆนะโดยพระคึกฤทธิ์เนี่ยก็ได้มีการชี้แจงนะครับว่า เรื่องที่ปรากฏวิดีโอต่างๆอ่ะในตัวของพระคึกฤทธิ์กับสีกาเนี่ยแล้วก็ยังมีการเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ย พระคึกฤทธิ์ยืนยันว่าไปพร้อมกับพระสิบเก้ารูป
อืม
ไม่ได้ไปสองต่อสองกับสีกาแม้แต่การไปปรากฏตัวที่บ้านของสีกาผู้หญิง นะก็เพื่อจะจัดเตรียมสัมภาระในการเดินทางและอาหารในการถวายคณะสงฆ์ซึ่งจะเดินทางไปกันกว่า สามสิบ คน
อืม
ซึ่งผลการตรวจสอบของ เจ้าคณะในพื้นที่อย่างเจ้าคณะตำบลลำลูกกาและคณะสงฆ์ปทุมธานีเนี่ยก็ออกมานะไม่พบการกระทำความผิดใดๆ ที่เสื่อมเสียหรือผิดพระธรรมวินัยแต่โดยประการใด
อืม
อันนี้คือในส่วนของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีก็เพื่อความเป็นธรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คือในส่วนของคณะสงฆ์เขาตรวจสอบมาว่า ไม่มีสิ่งไหนที่ผิดพระธรรมวินัย
อืม
ก็คือจบไปเรื่องของสีกาในทางคณะสงฆ์นะครับแต่ทางเรื่องของทางโลกเนี่ยน่าจะต้องต่อสู้กันอีก ระยะหนึ่งเลยอืม
โหน่าจะเป็นระยะระยะยาวแหละคุณผู้ชมก็ รอติดตามฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้ แหมมันเข้มข้นแล้วตอนนี้ตำรวจมันก็มีการขมวดปมเข้ามาเรื่อยๆคุณผู้ชมซึ่งมีเงินวนเวียนอย่างที่ตำรวจบอกก็คือห้าร้อยล้านเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในทางโลกส่วนเรื่องทางธรรมทางพระธรรมวินัยเนี่ย ก็ว่ากันไปจะผิดจะถูกก็ต้องรอติดตามฮะ